ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหากันในวันนี้และเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงเย็นนะคะ กับเปิดตัวซีรีส์นะคะ ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ ล้อเล่น เคยเหงา เคยรู้สึกไม่ว่า เคยมองหาความรักที่ดีอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่ใบเดิมก็ไม่เคยต้องเหงาใจ เมื่อฉันนั้นได้เจอเธอทุกที แต่ฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ สุดท้ายแล้วช่วยร้องหน่อยได้ไหมคะ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอ นั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนเย็นกับเปิดตัวซีรีส์อันนี้ก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ รู้สึกว่าเราจะยังสามารถจองโต๊ะจีนหน้างานได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ประตูจะเปิดนะคะ ตอน7 โมงนะคะ แล้วก็ โอเคค่ะ ประตู ประตูบ้าน หลังจากที่เราตื่นมาแล้วนะคะ ประตูจะเปิดตอน5 โมงเย็นนะคะแต่ว่างานจะเริ่มตอน6 โมง แนะนำว่าอย่ามาตอน2 ทุ่มเพราะว่ากระเพาะปลาอาจจะหมดแล้ว นะคะ ก็อาจจะเหลือแค่ข้าวเกรียบ เพราะฉะนั้นนะคะก็มากันให้ตรงเวลาเพื่อที่จะได้ร่วมงานกันตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ จองโต๊ะจีนก็สามารถที่จะมาจองหน้างานได้นะคะ เรามี
สองราคาด้วยกัน
สองราคานะคะหนึ่งก็คือ 2,000 บาทต่อท่านสำหรับใครที่อยากมาคนเดียวนะคะ หรือว่า 2 หรือ 3 ไม่ถึง 10 คนนะคะ ก็มา แล้วแต่นะคะ หรือว่าจะเป็น 2 ก็คือ 20,000 บาทนะคะ 10 คนสำหรับครอบครัวใหญ่ใครที่มากันหลายคนก็หารกันได้นะคะ ก็จะได้มาดูซีรีส์เขาเรียกว่า teaser ครั้งแรกที่พวกเราดูยังจั๊กจี้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนแบบ มาดูครั้งแรกด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงด้วยรวมถึงเปิดตัวนะคะ ผู้เข้าประกวดต่างๆ ที่เราจะส่งออกแต่ละเวทีของ Top 5 Miss Grand Thailand นะคะ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้ และเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย